สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วเช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับวันนี้ราคายางพาราก็จะไม่ค่อยดีสักหน่อยสำหรับวันนี้นั่นเองครับเพราะมีการปรับตัวลดลงนั่นเองครับมีบางชนิดเท่านั้นที่ปรับขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราดีหรือไม่ดีอย่างไรนั้นก็ขึ้นกับเจ็ดสาเหตุนี้ด้วยกัน หนึ่ง ก็คือสภาพของอากาศ สอง การใช้ยาง สาม เศรษฐกิจโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไร และ เจ็ด ข่าวสารนั่นเองครับผมก็จะพามาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ หกสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ วันนี้ปรับลดลง ห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบแปดบาทสิบหกสตางค์ วันนี้ปรับขึ้นเล็กน้อย แปด สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบห้าบาทสิบหกสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม เจ็ดสิบเอ็ดบาทสี่สิบสามสตางค์ ปรับลดลง สิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบแปดบาทสี่สิบสามสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ หกสิบสามบาทแปดสิบสตางค์ ปรับลดลง ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบบาทแปดสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด สามสิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์ ปรับลดลง สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบแปดบาทเก้าสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง สามสิบห้าบาทเก้าสตางค์ ปรับลดลง สิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาทเก้าสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ ปรับลดลง สิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางเคลป สี่สิบสี่บาทหกสิบหกสตางค์ ปรับลดลง สิบสอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น สี่สิบเอ็ดบาทหกสิบหกสตางค์นั่นเองครับตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางยางพาราที่จังหวัดสงขลานะครับ ส่วนราคาท้องถิ่นนั้นในแต่ละพื้นที่การซื้อขายราคาก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ ราคานั้นจะซื้อขายไม่เท่ากันนั่นเองครับ จะขึ้นอยู่กับคุณภาพและเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องเกษตรกรและกลุ่มนั้นๆนั่นเองครับ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ก็จะพาไปดูการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางของราคายางพาราแต่ละชนิดแต่ละตลาดนั้นราคาจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ